มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับมู๋กวางชะนีขายฟอร์ดค่ะ วันนี้กวางจะพาชมเจ้าตัวนี้นะคะ เป็นตัว Raptor 2.0 ค่ะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าลูกค้าที่ได้ไปคุ้มมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวโปรโมชั่นมีอะไรเดี๋ยวไปฟังท้ายคลิปนะคะ นี่เลยนะคะ สิ่งที่ลูกค้าจะได้ไปค่ะ เป็นชุดกันชนเหล็ก Hammer รอบคันนะคะ ที่กวางแต่งให้ลูกค้าในคันนี้นะคะ ก็จะเป็นกันชนด้านหน้าเหล็กแบบนี้นะคะ รุ่นยอดฮิตนะคะ ไปพร้อมกับตัวนี้นะคะ เป็นตัวยางค่ะ เป็นยางแอมนะคะ ขนาด 30555 R20 นั่นเอง และนี่ค่ะกวางก็จัดบันไดเหล็กของ Hammer ไปให้ด้วยนะคะสำหรับเจ้าลำนี้ค่ะ ไม่พอค่ะ roll bar เหล็กของ Hammer กวางก็แถมให้นะคะ ไปต่อที่ด้านท้ายจ้า ด้านท้ายก็เป็นกันชนท้ายเหล็ก Hammer เช่นกันนะคะ แล้วก็ไปพร้อมกับห่วงลากสีแดงนะคะ คันนี้จัดหนักจัดเต็มแน่นอน ลูกค้าท่านไหนได้ไปบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะคะ นี่ค่ะที่จะบอกว่าคุ้มคืออะไรนะคะ ก็คือลูกค้าได้เจ้าคันนี้ไปพร้อมชุดแต่ง พร้อมกับส่วนลด 200,000 บาทนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจนะคะ ทักมาหามู๋กวางได้เลยนะคะ ที่ 099-669-8534 หรือจะเข้ามาพบกับมู๋กวางได้ที่โชว์รูมฟอร์ดกัลปพฤกษ์แห่งนี้นะคะ ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นคันไหน จัดเต็มแค่ไหน รอติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ